สวัสดีครับ กลับมาเจอกับฮาร์ดคิงนะครับ คลิปนี้จะมารีวิวกับขนมกระดาษ นี่เห็นไหมอันนี้นะครับ นี่ อันนี้ เห็นไหม อันนี้นะครับ ก็ซื้อมาในราคา หกสิบห้าบาทนะครับ ก็พอดีว่ามันมีถนนคนเดินมาตั้งนะครับ ก็จะมารีวิวให้เพื่อนๆดูกัน จะลองแกะกันเลย โอ้ ตื่นเต้น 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 โอ้ ซื้อมาด้วยรูปแรดซะด้วย เดี๋ยวเอาไม้มาใกล้ๆก่อน นี่นะครับ ก็เขาบอกว่าให้ทำลิ้นชุ่มๆ หา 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 ห้า เป็นรูปแรดไหมอ่ะเมื่อกี้ ลองกินนะ อื้อหือ เหมือนกระดาษจริงๆด้วย จักกระดือยมากอ่ะ บอกจริงๆ จักกระดือยมาก หายไปยัง อ่า น่าเกลียดเนาะ อ่ะ ต่อไปรูปแรกเหมือนเดิม เอ้ย ไม่เอาอ่ะ เห็นไหมมันมีหลายรูปอ่ะ เดี๋ยวนะ ซื้อรูปอะไรมามั่งอ่ะ มีรูปรถอะไรด้วยอ่ะ รถถัง อันนี้อะครับ รูปรถถังเห็นไหม รถถัง รถถัง โอ้ย ห้า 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 เดี๋ยว เอาไปใกล้ๆไมค์ก่อน เห็นไหมได้ยินเสียงไหมอ่ะ ขอบอกว่าไม่คุ้มกับราคาเลยจริงๆ ไม่ค่อยโอเคสักเท่าไหร่ แล้วก็มีรูปค้างคาวด้วย มีรูปแรด รูปค้างคาว แล้วก็รูปรถถัง แล้วก็รูปนี้ สามอันนี้เห็นไหมเดี๋ยว นี่สามอันนี้นะครับ เห็นไหม แล้วก็ รีวิวเอาค้างคาวกันต่อแล้วกันนะ เอาเป็นสีชมพูแล้วกันอันนี้ โอเคนะครับ แปะเลย อืม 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 อ่า เป็นรูปอะไรยังไม่เห็นเลยเนี่ย อื้อหือ เหมือนกระดาษจริงๆด้วย หกสิบห้าบาทนี่ไม่คุ้มเลย มันเขียนว่า Sanjay Tattoos นะครับ โอเค รีวิวกันแค่นี้ก่อนนะครับ กับขนมกระดาษนะครับ ที่เขาเรียกกันว่าอะไรนะ S p a p i e r Tattoo อะไรเนี่ยครับ โอเคนะครับ คลิปนี้จะมารีวิวกับขนมกระดาษนะครับ สามลายสี่สีนะ สีเหลือง สีเขียว สีชมพู สีฟ้านะครับ โอเค แล้วก็ ขอจบคลิปแค่นี้ก่อนนะครับ อย่าลืมกดไลค์และกด Subscribe ฮัทด้วยนะครับ เพื่อติดตามคลิปต่อไปของฮัทนะครับ แล้วเจอกันคลิปต่อไปครับ บ๊ายบาย
วันนี้นะครับถ่ายมืดไปหน่อยนะครับ ขอโทษนะครับ ย้อนแสงเดี๋ยวอาทิตย์หน้าแก้ตัวใหม่นะบ๊าย